สวัสดีวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเซ็ตมีอาการดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ ปิดที่ 1,256.69 จุด ปิดบวกไป 3.98 จุด คิดเป็นบวก 0.32% แต่ว่ามูลค่าซื้อขายก็ยังคงเบาบางนะครับ ซื้อขายกันที่ 30,846.31 ล้านบาท ในช่วงเช้าอาการดีมาก ขึ้นไปบวกมากถึง 11.40 จุด แต่ในช่วงบ่ายลงไปติดลบ 1.57 จุด ก่อนปิดตลาดก็เงยหัวขึ้นมาปิดไปได้เกือบ 4 จุด ถึงแม้จะปิดราคาในเชิงบวก แต่ถ้าดูภาพกราฟแล้วก็ยังคงได้กราฟแท่งแดงนะครับ มีไส้บนและไส้ล่างยาวๆ แนวต้านของเซ็ตในเดือนธันวาคมยังอยู่ที่เดิม 1,266 จุด แนวรับก็ให้ไว้ที่เดิมนะครับ 1,248 จุด แนวต้านเส้น EMA 200 วัน อยู่บริเวณ 1,260 จุด เมื่อวันศุกร์เมื่อวานนี้ต่างชาติและกองทุนยังเป็นฝ่ายเทขายหุ้นออกมานะครับ ส่วนโบรกเกอร์และรายย่อยเป็นฝ่ายซื้อ ถึงแม้ต่างชาติจะเทขายหุ้น แต่ต่างชาติก็ยังเป็นฝ่าย long TFEX ซื้อ 17,476 สัญญา รายย่อยและกองทุนเป็นฝ่าย short TFEX รายย่อยขาย 8,802 สัญญา กองทุนขาย 8,674 สัญญา ในภาพรวมมีการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading Robot Trade 48.33% หุ้นที่ถูกเทขายนะครับ มี 2 ตัวได้แก่ BCP และ 88TH ส่วนหุ้นโมโนดีดขึ้น ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 9 หลักทรัพย์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด คือหุ้น True ราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาอยู่ที่ 10 บาท 80 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 2,152 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้นเดลต้า ซึ่งบวกไป 2 บาท Advance บวกไป 3 บาท และปตท.บวกไป 25 สตางค์ หุ้น BCP นี่ติดลบมากหน่อย ร่วงลงมา 13% ติดลบไป 3 บาท 75 สตางค์ ลงมายืนที่ 25 บาท ด้วยมูลค่าซื้อขาย 1,082 ล้านบาท และหุ้น BCP ก็ติดเข้ามาใน 20 Top Loss เป็นลำดับที่ 2 นะครับ ส่วนลำดับแรกได้แก่หุ้น SPCG ร่วงลงมา 14% ติดลบไป 1 บาท 45 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 8 บาท 65 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 44 ล้านบาท ลำดับที่ 3 TPCH ติดลบไปมากถึง 12% ร่วงลงมา 19 สตางค์ ลงมายืนที่ 1 บาท 30 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 7 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่น่าสนใจติดเข้ามาใน 20 Top Gain ได้แก่หุ้นอรินซิลิ เมื่อวานนี้ปิดราคาที่ซีลิ่งนะครับ บวกไป 16 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 67 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 20 ล้านบาท โดยมีหุ้นโมโน มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดที่ 56 ล้านบาท โมโนบวกไป 11% ดีดขึ้น 12 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 21 สตางค์รองลงมาได้แก่หุ้น SGC และหุ้น TQM โดย TQM บวกไป 70 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 11 บาท 70 สตางค์ส่วน SGC บวกไป 5 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 89 สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย 23 ล้านบาท หุ้นออนเซ็นก็ยังไปได้สวยนะครับ บวกไป 9% ดีดขึ้นมา 13 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 44 สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย 19 ล้านบาท ส่วนหุ้นเคเจนหลังจากทำราคา ceiling แล้ว เมื่อวันศุกร์ก็ยังดีดขึ้นต่อเนื่อง บวกไปอีก 14% ดีดขึ้นมา 10 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 78 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 18 ล้านบาท หุ้น S-Tech ก็ปิดบวกไป 14% เช่นเดียวกัน ดีดขึ้น 40 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 3 บาท 16 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 17 ล้านบาท หุ้น BKA ก็ดีต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อวานนี้บวกขึ้นไปอีก 11 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 3 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 21 ล้านบาท หุ้นไซแมทหลังจากขึ้นเครื่องหมาย XD ย่อตัวลงมา แต่ว่าเมื่อวานนี้ดีดกลับขึ้นไปอีก บวกไป 6% ดีดขึ้นมา 7 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 18 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 5 ล้านบาท ใครถือหุ้นไซแมทไว้ก็ได้ทั้งปันผลและก็ได้ส่วนต่างของราคานะครับ ถือว่าโชคดีสุดๆ มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น KGen อรินซิลิและ SNNP Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น BCP BCPG และ SPCG Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ KTB BCP และหุ้น GULF ส่วน Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ หุ้น Delta Advance และปตท.ในช่วงนี้เราจะเข้าไปส่องกราฟหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss 3 ตัวแรกนะครับ ได้แก่ SPCG BCP และ TPCH ซึ่งติดลบ 14% 13% และ 12% ตามลำดับ หุ้นตัวแรก SPCG หุ้น SPCG ใครลงมาช้อนซื้อในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก บริเวณราคา 6 บาท 60 สตางค์ป่านนี้ก็ยิ้มสบายเลยนะครับ โดยหุ้น SPCG ลงมาต่ำสุดแค่แวบเดียว แล้วก็ดีดขึ้นกลับไปที่เดิม บริเวณแนวรับแนวต้าน 7 บาท 90 สตางค์ถึง 8 บาท ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ในช่วงต้นเดือนกันยายน พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 8 บาท 60 สตางค์ในช่วงกลางเดือนตุลาคม สวิงลงมาไม่หลุดแนวรับ 7 บาท 90 สตางค์จากนั้นในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนก็มีความพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิม บริเวณ 8 บาท 60 สตางค์ในช่วงนี้ก็มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ปรากฏว่า SPCG มีผลประกอบการบริษัทมีกำไร หุ้นก็เปิดกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ทะลุทะลวง เบรกแนวต้าน 10 บาทขึ้นไป และสามารถทำไฮสูงสุดที่ 10 บาท 20 สตางค์ จากนั้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD หุ้นก็เปิดกระโดดเช่นเดียวกัน โดยเปิดที่ 8 บาท 50 สตางค์ แล้วดีดกลับขึ้นไป จนแนวต้านบริเวณ 8 บาท 70 สตางค์ ท้ายตลาดลงมายืนปิดราคาที่ 8 บาท 65 สตางค์ ใครที่ถือหุ้น SPCG ส่วนใหญ่ก็จะเทขายก่อนขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ และถ้าใครลงมาช้อนซื้อด้านล่าง ที่ราคาเปิด 8 บาท 50 สตางค์ ก็จะได้กำไรเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ 20 สตางค์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเทรดอย่างไรวางแผนอย่างไร เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด แต่คนที่โชคดีสุดๆ ก็คือคนที่ลงมาช้อนซื้อตั้งแต่ภาษีทรัมป์รอบแรกสำหรับการเล่นเทรดเก็งกำไรในสัปดาห์หน้า ในช่วงต้นเดือนธันวาคม ถ้าหุ้นสามารถเบรกแนวต้าน 8 บาท 70 สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไปก็อยู่บริเวณ 9 บาทนะครับ แต่ไม่ควรจะหลุดแนวรับบริเวณเส้น EMA 200 วัน หรือบริเวณราคาเปิดที่ 8 บาท 50 สตางค์ ซึ่งเป็นราคาเปิดเมื่อวันศุกร์ ก็ใช้จุดนี้เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับ บริเวณกรอบแนวรับด้านล่าง แถวแถวราคา 8 บาท โดยราคาหุ้นไม่ควรหลุด 7 บาท 90 สตางค์นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ภาพจะออกมาไม่สวย มีแนวรับถัดลงมาอยู่ที่ 7 บาท 50 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น BCP บางจากคอร์ปอเรชั่น หุ้นบางจากถูกเทขายลงมา หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 27 บาท 75 สตางค์ ลงมาที่ 25 บาท ใครถือหุ้นบางจากไว้ก็น่าจะ stop loss กันหมดแล้ว แนวรับหุ้นบางจากซึ่งเป็นแนวรับใน Time Frame Week จะอยู่บริเวณ 24 บาท ใครจะเทรดเก็งกำไรก็ควรจะรอให้หุ้นลงมาสร้างฐานใหม่ให้เรียบร้อยซะก่อน เมื่อมีสัญญาณซื้อ ถึงค่อยเข้าไปเก็บหุ้นบางจากนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น TPCH TPC Power Holding หลังจากร่วงลงมาหนักๆ จาก 2 บาท 40 สตางค์ลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 4 สตางค์ก็ถือว่าเสียหายค่อนข้างมาก แต่ใครลงมาช้อนซื้อเก็บที่ 1 บาท 4 สตางค์ก็สบายตัวไปนะครับ เพราะว่าหุ้นพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 56 สตางค์จุดนี้ก็จะเป็นจุด Take Profit ถ้าใครไม่ Take Profit จะถือรันยาวต่อไปนี้ก็น่าจะผิดหวังตามๆกันละครับ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์หุ้นเปิดทิ้งดิ่งลงมาจาก1บาท49 สตางค์ลงมาที่1บาท 30 สตางค์เทรดเก็งกำไรในสัปดาห์ต่อไป ก็ต้องดูที่หน้างานละครับ ว่าหุ้นจะเลือกไปทางไหน แต่ถ้าจะให้ปลอดภัย ลงมารอรับบริเวณ1บาท14 สตางค์ถ้ายังหลุดลงมาอีก ก็มารับที่แนวรับสุดท้าย1บาท4 สตางค์สำหรับหุ้นที่ ปิดราคาเชิงลบเมื่อวันศุกร์ก็จะดูเฉพาะ 3 ตัวนี้ละครับ ถัดไปเราก็จะไปดูหุ้นที่ปิดราคาในเชิงบวก ซึ่งมีหุ้นที่น่าสนใจหลายตัว จะได้นำเสนอในคลิปต่อไป